วันนี้ครับโปรดอนครับ เราก็จะมาทดลองเนี่ยนะฮะ ก็คือ GT ผมจะต้องพยายาม drive เนี่ยนะครับ carry ให้ได้สัก 25 โปรดอนครับส่วนมากแล้วเวลามา fitting driver เนี่ยนะครับ
ชั่วโมงครึ่งนั้น 1,500 บาท
มีแถมหมวกและถุงมือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ I like the launch.
แล้ว
Sound high on the face.
Titleist เขาก็จะมีเป็น Sure Fit Neck นะฮะที่มันจะเป็นนะ A1 B4 D3 อะไรเงี้ยนะครับผมตรงนู้นนะฮะจะมีก้านนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับที่โปรดอนจะมาช่วยผมเลือก Mission to the Pros Season 2 by Ajarn Chris. ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้ไปออกรอบที่ธนาซิตี้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้เอา TSI เนี่ยนะครับไปเจอกับ GT ครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับโปรดอนที่ Titleist National Fitting Center ที่ธนาซิตี้กันอีกครั้งนึงนะครับพอไปตีในสนามเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยอันตัวใหม่เนี่ยมันโอเคนะเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แล้วอันนี้คือ 4 ปีที่แล้วก็คือของผมนะใช่ไหมส่วนนี้คือ
ใช่ครับ
2 ปีที่แล้วคือ TSR
ถูกต้องครับ
นะครับและนี่ก็คือ GT นะครับ
Brand new.
คือผมขออนุญาตนะอันนี้ไม่ได้มาอวยเขานะครับแต่ผมจะบอกว่าแค่ head cover GT เนี่ยก็รู้สึกมันหนาแล้วมัน it feels more premium ใช่ไหม
เรา develop ตลอดเวลาครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม นอกจากแค่ตัวหัวเนี่ยนะฮะมันก็รู้สึกว่าแหมนะฮะรู้สึกมันแน่นนะฮะมัน firm นะไอ้นี้มันอาจจะรู้สึกมันบางกว่านิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ใช่ครับ
this is good, this is better, and this is the best นั่นนะ ครับผมเนี่ยนะฮะ
For now, for now.
โอเค
<laughs>
so วันนี้ครับโปรดอนครับเราก็จะมาทดลองเนี่ยนะฮะก็คือ GT เพราะว่าปัญหาของเราก็คือ Mission to the Pro เนี่ยนะครับหรือถ้าผมอยากจะ break 80 จากพวกแท่นที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยผมจะต้องพยายาม drive เนี่ยนะครับ carry ให้ได้สัก 25 นะครับแต่อายุจะ 50 อยู่แล้วเนี่ยนะครับ it is a challenge ใช่ไหม
Well, with your club speed, it's not a problem.
โอเคเนี่ยนะฮะก็ fingers crossed นะครับก็เดี๋ยวจะลองให้โปรดอนเนี่ยนะครับมาช่วยเราเลือกไม้แล้วนี่ก็คือเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกระบวนการ fitting driver โปรดอนครับส่วนมากแล้วเวลามา fitting driver เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมก็คือชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
ชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือ include แบบว่าการสรุปสเปค การตีทั้งหมดก็จะอยู่ในนั้นชั่วโมงครึ่งนะครับใช่ครับ
ชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าน้ำสองได้ไหมครับ
ก็ต่อน้ำสองได้ครับผม
นะฮะ น้ำสองได้นะฮะหมายถึงเนี่ยนะฮะก็คือรอบสองเนี่ยนะฮะนั่นนะครับก็คืออีกชั่วโมงครึ่งได้
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นชั่วโมงครึ่งฮะทำไมคุณไปใช้มาตรฐานจากที่อื่นมาเหรอชั่วโมงครึ่งเนี่ย
แต่ จริงๆมันจะมี process ในการ
ครับ
warm up ใช่ไหมครับ
อ๋อ
จริงๆ fitting จริงครึ่งชั่วโมง warm up 15 นาทีคุยกันก่อนแล้วก็มาตีเทียบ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 นะครับ
อ๋อ ครับ
บางคนเคย book 3 session
โอ้โห
น้ำ3เลย
สามน้ำเลยนะฮะตายแล้วนะฮะ
จบ ที่น้ำสองครับผม
ใช่ไหมฮะน้ำสามก็คือแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยนะฮะโอเคดังนั้นนะครับก็แล้วเราก็จะคิดราคาเท่าไหร่
ครับผม ชั่วโมงครึ่งนั้น 1,500 บาท
1,500 บาทเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีแถมหมวกและถุงมือด้วยใช่ไหม
เป็น ใช่ครับ
so แน่นอนครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมา fitting เหล็ก wedge นะครับ
Okay.
driver fairway wood แล้วตอนนี้นะครับ GT ตัวใหม่ก็ออกแล้วนะฮะผมเนี่ยครั้งที่แล้วไปลองในสนามเนี่ยพูดได้เลยนะครับว่าเฮ้ยตอนแรกก็นึกว่ามันก็คงจะดีแต่มันก็คงจะไม่ได้แบบเฮ้ยแบบมีก็แบบเฮ้ยนะฮะแต่พอไปลองดูแล้วเนี่ยนะครับเฮ้ยนะฮะแล้วก็หลายคนก็มา feedback กันเหมือนเดิมเพราะว่า TSI ก็ good TSR ก็ better เนี่ยนะครับแต่สารภาพตอนนั้นผมก็ใช้ TSI แล้วก็ยังไม่ได้ไป TSR เนี่ยแต่พอมาเป็น good better กับ best เนี่ยนะครับรู้สึกได้จริงๆนะฮะว่าเฮ้ยมัน better จริงๆเนี่ยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยนะครับก็จะมองว่ารูปร่างหน้าตามันอาจจะคล้ายกันสีดำ gloss black ก็คือเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับแต่ข้างในเนี่ยก็จะมีรูปลักษณะต่างๆที่แตกต่าง ซึ่งวันนี้เราจะไม่ลงสเปคนะฮะ
โอเคครับ
เราจะมาลงเรื่องเพราะเราเคยลงสเปคตอนที่เป็นงานเปิดตัวไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหัวไหนเป็น GT2 หรือ GT3 ผมใช้ TSI 3 นะฮะ
ครับ
เป็นองศา 9 เนี่ยนะครับ GT2 GT3 ตัวไหนจะใช้องศา 9 10 หรือ 11 เนี่ยนะฮะ บ้าไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ GT4 ผมวันนี้เราไม่ไปแล้วกันนะพี่โปรดอนนะ เวลามีน้อย
โอเคครับได้หมดได้หมด
ต้องใช้สอยกันประหยัดเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับ
ได้เลยครับ
เราไปแค่ 2 and 3 ก็พอเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราดูซิว่า is it gonna be 9 or 10 is it gonna be GT2 or GT3 และสำคัญที่สุดคือตรงนู้นนะฮะจะมีก้านนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับที่โปรดอนจะมาช่วยผมเลือกก้านที่จะทำให้ผมนั้นพยายามเขาเรียกว่า mission ของผมคือกลับมาเขาเรียกว่า drive ต้องพยายาม carry ให้ได้สัก 2 4 2 5 ให้ได้นั่นเองเนี่ยนะครับโอ้ยนะครับผมเนี่ยนะฮะจะได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ25เนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับคือลูกวิ่งไปถึง 25เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าจะไปสอบโปรเนี่ยนะครับมันต้อง carry ได้สัก 2 4 2 5 อย่างน้อย เพราะว่าคนอื่นเขา carry กัน 2 7 2 8 กัน 300 ยังมีเลยนะครับ
ครับ
ครับโอเคนะ Is it possible?
ได้ครับ It's possible. Everything is possible.
Okay. Yeah, and we have a good pro, we have a good club, we have a good place นะครับ
We have experienced player as well.
โอเคโอเคนะครับ Thank you for the compliment นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อากาศวันนี้ก็ดีดีด้วยนะครับ แล้วก็ลูกกอล์ฟก็ดีด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเราเริ่มยังไงโปรดอนครับ เรายังไงดีก็คือเราจะต้องไปเลือกหัวกันก่อนไหม
เดี๋ยว baseline ของเดิมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปสอย
โอเคพาไปดูเด็กนั่นนะฮะ
โอเค
จะพาไปดูนั่นนะฮะเด็กๆในตู้นั่นนะฮะว่าเนี่ยนะครับว่าตรงตู้นั้นเนี่ยนะครับจะมีอะไรน่าสนใจแล้วตัวไหนเนี่ยนะครับจะเข้ากับผมมากที่สุดนั่นเองครับ
<laughs> ได้ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้ผมจะมาตีนะครับ TSI 3 ของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นก้าน Tour AD GP6X นะครับผมแต่ว่าก็เป็นก้านที่ใช้มาหลายปีแล้วมันก็จะเรียกว่ามี flex มากขึ้นนิดนึงนะครับ เราก็จะมาใช้นะฮะนี่เลยนะครับ เพื่อเป็นการให้ดูนะฮะลูกกอล์ฟนี่เลยนะฮะ Titleist Pro V1 นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะว่ามาที่นี่เขาให้เราใช้ Pro V1 นะครับส่วนวิธีการเนี่ยนะครับที่เรา fitting driver นะครับอย่างที่โปรดอนบอกนะฮะเราก็เอา driver ของเราเนี่ยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็น driver ที่เหมาะที่สุดและดีที่สุดสำหรับตัวเราหรือเปล่า แต่ก็น่าจะพอได้นะครับ แล้วเราก็จะตีกันไปมาดูซิว่าตัวเลขเป็นอย่างไร แล้วหลังจากนั้นก็จะมาดูตัวใหม่กันครับ มา ลองดูฮะ โอ้ left
Hit a few more.
Yep. There we go.
Same ball speed, same club speed.
Yep.
It's pretty consistent.
นี่อาจจะไม่ค่อย carry เท่าไหร่
ไม่เป็นไร แต่ลูก curvature น้อย
ใช่
ชอบ อย่างน้อยคือมัน control ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
โอเค center strike ได้แล้ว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 
แต่วันนี้speed ก็ต่ำลงไปนิดนึง แต่เห็นอันนี้ smash factor 1.49 ทั้ง
1.49 1.49 1.49 ใช่ครับ
3 ลูกเลย
ก็คือ balance ระหว่าง club speed กับ ball speed มันออกไปค่อนข้างดีถูกไหมครับก็
โอเค so smash factor ดีถือว่าดีใช่ไหม
ถือว่าโอเคเลยถูกไหมครับใช่
นะครับ so วันนี้สิ่งที่อาจจะยังไม่ค่อยถึงตัวเลขซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าการที่มา fitting กับ Trackman เนี่ยนะฮะกับทาง Titleist เนี่ย ตัวเลขจะเป็นตัวมาบอกเราอีกอย่างเหมือนกันนะว่าอะไรดีไม่ดีอะไรต้องเพิ่มไม่เพิ่ม ส่วนตัวนี้ Club Speed นั้นช้าไปนิดนึงครับนะฮะคนอื่นเขา100 105 110 กันทั้งนั้นเลยนะครับ เราต้อง hit 100 แล้วนะครับแต่ smash factor ดีนะครับ launch angle สำหรับ driver ที่ 14 ก็ถือว่า not bad ใช่ไหม
14 นี่
A little bit low.
Well, a little bit depends on the spin as well. Like it depends on the angle of attack, launch, spin, right?
Okay.
So it's kind of relate to each other.
So we have to look at all the relative numbers ใช่ไหมต้องมาดูตัวเลขที่มันสอดคล้องกัน
Yes. ถูกต้องครับ
Ball speed 140 ก็แม่งช้าว่ะ <laughs> ปกติก็ต้อง 105 106 ใช่ไหม
ก็ถ้าคลับเร็ว generate ball ได้เยอะขึ้นถูกไหมครับอ่ะ
มันก็จะไปได้เยอะขึ้น ดังนั้น target ของผมนะพี่ดอนนะ คืออยากจะได้ club head speed ต้องสัก100แล้วก็ ball speed ต้องสักกลับไปที่ 150 เนาะ
โอเคได้ครับ That's your goal huh?
โอเคแล้ว what else do we have here? Launch spin rate.
ถ้าเอาเนี้ยใส่หน้า optimizer ใช่ไหมครับ
อืม
ถามว่ามันออกมาอยู่ในบาร์หมดเลย
ครับ อืม
ถูกไหมครับ ก็คือไม่ได้แย่นะ
โอเคจบประดอนครับ เมื่อกี้ผมตี TSI 3 ไปแล้วนะครับเสียงดี
ครับ
feeling ดี ผลงานก็ยังดี เป็น driver ที่มีอายุ
ใช่ครับ
4 ปีแล้วนะ
โอเค
ครับ วันนี้ตัวใหม่นะครับ เราจะเริ่มจากอะไรดี
เราจะเริ่มแบบ like for like ก่อน รูปร่างหน้าตา loft อะไรเงี้ยใกล้เคียงกัน setup จะใกล้ๆกันหน่อย
โอเค
แต่ผมอาจจะปรับอะไรออกมานิดนึงนะครับ
โอเค
ไม่บอกดีกว่า
ซึ่งคุณจะไม่บอกผม นะฮะ แล้วผมก็จะไปตีเลยก็คือจะเอา
นะครับ
GT3 องศา 9 เนี่ยนะครับ มาลองดูสักก่อนนะครับ เป็นเหมือนกับ benchmark ไปก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า โอเค GT3 จะลองไป 9 ไป 10ไหม จะไป GT2 ไป 90ไหมก้านจะเป็นตัวไหนนะครับ คือวันนี้ต้องออกไปจากร้านนะครับ ด้วย driver ใหม่ที่เขาเรียกว่าต้องมีผลงานต้องดีกว่าเดิม ต้อง carry ให้ได้2ใน50 โอเค bring
จัดไปครับ จัดไป ครับ
me the new one นะครับ GT3 เนี่ยนะฮะ องศา 9 ไม่บอกก้านแล้วกัน ไปลองตีดูครับ
ไม่บอก setup ครับผม
ไปนะฮะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของตัว GT3 นะครับผมเนี่ยนะฮะ ก็นะครับมองไปนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวปรับนะฮะอยู่ข้างหน้านะครับ ตัว TSI กับ TSR มันจะอยู่ข้างหลังนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตัว GT3 นะจะอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ ส่วนมองลงไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกันลองเสียงนะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ ดีดไปแล้วไม่มีเสียงติ้งติ้งนะครับ เป็นเสียงทึบมาก ชอบ ส่วนตัวผมชอบเสียงแบบนี้มากเนี่ยนะครับ แล้วมองลงไปนั่นนะครับ จะรู้สึกได้ทันทีนะครับว่าหัวมันเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกมันจะ compact มากกว่านิดหนึ่งส่วนเขาเรียกว่าข้างหลังมันเนี่ยมันจะยกขึ้นมานะครับ เพราะว่า GT นั้นจะมีเรื่องราวของทำเขาเรียกว่าทำเรื่องของ aerodynamics ให้ดีขึ้นให้มันผ่านลมเนี่ยนะฮะได้ผ่านอากาศได้ดีกว่านะครับจะทำให้มันเกิด speed มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าก้านอะไรนะครับ แต่เห็นแถบสีน้ำเงินนะฮะโปรดอนเขาบอกว่าอย่าดูก้านก็กูก็เห็นสีน้ำเงินแล้วก็รู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไรแต่ไม่รู้ flex ไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้น้ำหนักเลยนะครับ แต่ก็เห็นได้นะครับว่ามันเป็นอะไร blue blue นะครับผมเนี่ยนะฮะแล้ว
I like the launch. Sound high on the face.
Yep, that was a bit high. แต่ high ก็ดีนะ รู้สึกมัน carry ไกลดีนะครับโปรดอน
Good launch, good spin นี่ได้เรื่องเลยครับโอเค
ใช่ครับ เคโปรดอนครับ
ครับ
จากสิ่งที่เห็นเนี่ยนะฮะ คืออันนี้ต้องพูดกับคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าบางครั้งนั้นเราก็ expect คาดหวังนะว่าถ้าเป็น driver ใหม่มันจะต้องไกลกว่านะครับ 10 หลา 20 หลาเนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ เรื่องของ distance นะครับ มันก็เป็นปัจจัยสำคัญ แต่ทราบไหมครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ distance นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น D ที่ 4 เลยนะครับของความสำคัญของการเล่นกอล์ฟเนาะเพราะว่าที่จริงแล้ว D แรกเลยคือ direct นะครับเขาเรียก direct impact หรือ direct contact นะครับ มันก็ยังเป็น 1.49 นะครับผมเนี่ยนะฮะแต่ตัว GT อาจจะตกลงมานิดนึงในช็อตหนึ่งเนี่ยนะครับ
ที่ drop ลงมาเพราะว่า club speed ขึ้นนะครับแต่ว่า
อ๋อโอเค
ball speed ไม่ขึ้น
ball speed ไม่ขึ้น
มันก็เลย smash มันก็เลย drop ลงมา
smash ลงมา drop ลงมานิดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค แต่ว่า club speed ขึ้นมาประมาณ1ไมล์นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ D ที่ 2 คือเรื่องของทิศทางคือ direction แล้วก็ dispersion นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า dispersion นะฮะของตัว GT ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว ซึ่งจากครั้งที่แล้วที่ผมไปออกรอบในที่ธนาซิตี้ผมจะรู้สึกได้ว่า TSI ผมกับ GT สลับก้านด้วยนะครับ จะรู้สึกได้ว่าตัว GT ก็ไกลกว่าประมาณ ถ้าโดนกับโดนเนี่ย ก็จะมีไกลกว่าสัก 5 หลา 10 หลาได้นะครับ บางทีระยะทางก็พอๆกันเพราะ driver เก่าๆ TSR TSI ก็เป็น driver ที่ดีเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมชอบของตัว GT มันจะเป็นเรื่องของ feeling ของ direct impact ของมันรู้สึกมันจะแน่น 2 ก็คือเรื่องของ direction คือทิศทาง แล้วก็ 3 คือ dispersion ก็คือการเกาะกลุ่มเนี่ยนะครับ ส่วน distance ก็คือเรื่องที่ 4 แต่ถ้าถามผมเนี่ยนะฮะโปรดอน I don't really like the shaft that you gave me just now.
Okay.
ใช่ไหม
I saw that from the beginning.
ใช่ใช่นะครับ
Okay.
คือแค่ผมเห็นสีน้ำเงินผมก็รู้สึกนะฮะตัวนี้มันจะเป็นชาร์ฟที่ผมไม่ค่อยถูกจริต
<laughs>
ถูกโฉลกกับมันนะฮะใช่ไหม but
โอเคครับมีสีน้ำเงินอื่นที่ชอบใช่ไหมครับ
ก็ actually อื่นหรือว่าจะเป็นแดงจะเป็นส้มเนี่ยนะฮะ
โอเคโอเค
จะได้หมดเนี่ยนะฮะ หรือจะเป็น whatever นะครับ แต่ว่า I don't know แต่ว่าโปรดอนคิดยังไง
ได้
ก้านเมื่อกี้
อันนี้คือจะเป็นก้านที่แบบ feel หัวได้ง่ายหน่อย
ครับใช่
นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเติม เพราะว่า
ใช่
โดย character ก้านเดิมก็จะเป็นก้านที่แบบค่อนข้างจะดีดๆหน่อย feel ลงหัวหน่อยนะครับ
ครับนะฮะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะเสียเงินแพงมากก็คือต้องมาเล่น stock shaft ก่อนส่วนนี้คือ Tensei Blue เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ 60 65S
1K Tensei 1K Blue 55
อ๋อ 55S ใช่ไหม
55S ครับ
อ๋อ 55S อ๋อ
55 ใช่
โอเคโอเคโอเค
ก็คือ ด้วย range ของ club speed อะไรเงี้ยผมก็อยากดูว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
generate club speed เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเรา
ครับ โอเค ได้
provide ball speed ได้ไหมนะครับ
นั่นนะครับ ถ้าไม่เป็นตัว blue ครับโปรดอน
ถ้าไม่เป็นตัว blue
What else would you like to present to us?
You like it heavy, right?
ก็ 55 to 65 is okay นะฮะ
Okay.
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ
โอเค
เราจะไป
ก็
GT3 ตัวองศา 9 ก่อนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือจริง ๆ อ่ะ ผมสามารถทำเป็น D2 ได้เลยตอนแรกเนาะแต่ว่าพอบอกว่าไม่ชอบก้าน
ครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นก้านที่แบบ
ใช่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 
จับไปแล้วรู้สึกว่าหาหัวง่ายหรือว่า feeling ที่ใช่ก่อนนะครับ โอเค
คราวที่แล้วที่ไปออกรอบครับโปรดอน ไอ้เจ้า Denali 60 60S ก็ not too bad นะ
You like that, right?
That was quite good,
Okay.
but I like the Hazardous Black ก็ not too bad ด้วยเหมือนกัน I don't know ก็คุณมีสี่สต็อกนี่ใช่ไหมก้าน
This
สต็ อก
time we also have like the Denali blue. You want to try?
Is that
That's
ต้อง up charge เปล่า
แต่ตอนนี้ upcharge ไม่
อ๋อ
upcharge ไม่สน เราต้องการ 250 <laughs> That's the part for me.
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคได้ครับ โอเคครับอันนี้คือเรื่องเงินนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะโอเคได้
<laughs> ใช่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่า อ่ะ upcharge แล้วมันคุ้มไหมใช่ไหมครับ
โอเคอาจจะต้องงั้นลองคือสุดท้ายแล้วครับว่าเราจะตัดเรื่องของเงินออกไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าพยายามหาก้านนะครับกับหัวที่มันเข้ากับเรา ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมนั้นเกิด
ใช่ครับ
question mark นะครับโอเคเรื่องก้านเนี่ยผมก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าก้านเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาถามตัวเองแล้วมาถามโปรดอนวันนี้ก็คือ เอ๊หรือเราควรจะไปตีองศา 10 ดีวะนะครับ มันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเนาะ
ก็ ถ้า spin ไม่เยอะไป
นะครับ อืม
เหมือน loft มันจะมาพร้อม spin ถูกไหมครับ ถ้าดี
อืม
loft มันก็จะมาพร้อม ball speed กับ spin ที่ลดลงใช่ไหมครับมันก็เล่นได้หมดเลย
ครับผมนะฮะ แต่ว่าครั้งที่แล้วครับโปรดอนที่ผมไปเอา GT2 ไปออกรอบอะ
ครับ
ผมรู้สึกว่า spin มันจะเยอะกว่า GT3 อย่างเห็นได้ชัดในสนาม
ทั้ง flight ทั้งอะไรเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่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 ไหม So I like the piercing, penetrating flight ใช่ไหม
Still gotta be this one.
Yeah, but
Unless it's like 8 degree GT2, how about that? It depends on the ball speed
well, we'll see, we'll see.
and the spin.
อ่ะ let's go, let's go จะลองดูครับอันนี้คือ
Always about that. โอเคครับ
GT3 นะครับนะฮะโปรดอนผมจะไม่ดูนะฮะว่าโปรดอนนั้นทำอะไรกับตัวคอนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าใครยังไม่ทราบ Titleist เขาก็จะมีเป็น Sure Fit Neck นะฮะ ที่มันจะเป็นนะ A1 B4 D3 อะไรเงี้ยนะครับผม เอาเป็นว่าผมจะไม่ดูนะครับแต่
Sure Fit Hosel เราก็มาตั้งแต่910 นะครับใช่
910 ถูกต้องครับ สมัยนั้นผมก็ใช้แล้วนะครับป่ะ อันนี้ Denali Blue ผมแอบ take a peek ก็คือแอบดูนะฮะเป็น 60 กรัมนะฮะ 60 ก็คือ 6.0
Flex ใช่ ครับในระบบ
Flex S นะครับ แสดงว่านี่ก็จะเป็นตระกูลของพวกไอ้นี่ใช่ไหม Project X ก็จะชอบเน้น
Project X logos here. Yep.
โอ้โอเคนะครับ เพราะว่า Project X 5.5 ก็จะเป็นเหมือนกับ regular 6.0 ก็จะเป็น stiff 6.5 จะเป็น extra stiff อะไรเงี้ย โปรดอนครับ ผมรู้สึกว่า แม่ปกติมันจะเป็น gloss black นะฮะ แต่ตอนนี้มันเป็น grease black คุณกินไก่ทอด ไก่ทอดมาแล้วเปล่าเนี่ย โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นแหมเราก็ชอบอำเขาเนี่ยนะฮะนะครับ
เหงื่อ เหงื่อออกมือครับผม
นะฮะแหมมันแผลบเลยนะฮะล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะครับ คือไม้หัวไม้มันเงาของมันอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เงาเพราะว่าโปรดอนไปกินไก่ทอดมานะฮะ แต่ว่าแน่นอนครับ ตอนนี้จะเห็นเป็นก้าน Denali นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นลายขาวตัดกับน้ำเงินนะครับ มาลองดูครับว่าจะเป็นไงฮะ ผมไม่รู้นะครับว่าโปรดอนแกจัด SureFit Hosel ก็คือเป็นตัวเลขไหนนะครับ แต่ว่า อู้แม่ พอจับ Project X ปุ๊บ รู้สึกได้เลยครับโปรดอน
ครับ
มัน it's
Boardy
yeah ใช่ไหม body ก็คือมันค่อนข้างจะทั้งแผ่นมาทั้งก้านเลยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ไม่รู้ลุงคริสจะไหวแล้วเปล่าครับตัวนี้ โปรดอนบอก you asked for it you got it ก็มึงขอมามันก็ต้องเอาให้ได้นะฮะ อ่ะ ลองดูครับ โอ้โห โปรดอน
ตรงเป็นท่อ launch ดีครับ
ใช่ใช่ใช่ คือมันจะ เป็นปรากฏการณ์เหมือนกับไอ้นี่โปรดอน
Center strike
X 100ผมอะ it might not go as far but I could feel that I have the control
right
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลที่สุดนะโอ้ยแต่ไกลนี่หว่าเฮ้ยก็โอเคนี่
โอเคโอเคเลยครับถูกไหม
เฮ้ยก็คือ
262 total
ก็ carry ก็239แล้ว
ใช่ฮะไม่ไกลนะครับ239เนี่ย
ครับผมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วนะใช่ไหมครับ
239 two three steps
อ๋อ 239 เนี่ยนะครับ 239 ก็เดินแค่นี้ก็ตกแล้วนะฮะแหมเขานะถ้าเขาไม่เป็นโปร
ครับ
fitting golf เนี่ยนะฮะก็ไปเล่นตลกได้นะฮะนะครับชวนไปเล่นรายการเราได้นะครับคุณผู้ชม
ตึงโป๊ะครับผม
อ่ะเฮ้ยโอเคครับเมื่อกี้ the shaft was good โปรดอนครับ you could feel it right away
Good.
โอ้โห
All right. You're climbing the ball speed.
นะ
Okay. อ๋อ max ball speed ครับ ball speed ขึ้นมา 145 ครับ เท่าไหร่ครับจาน
ครับน่าจะ96 97นะ
98
อ๋อเหรอ
แต่แอบ spin นิดนึง
โอ้โห
แอบ spin นิดนึง ball speed ขึ้นเยอะ
โอเค
ถูกไหมครับ คลับขึ้นอีก
ครับ
เหมือนคลับมันหนีบอลขึ้นไปอีก smash มันเลยยังไม่เต็มสักที ทีนี้ผมขออนุญาต
เอาแค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยว we gotta uncle has to conserve energy โปรดอนครับ <laughs> Let's just go through the นะครับ go through the lineup ดีกว่าไหมหรือคุณจะให้ผมใช้ตัวนี้เหรอ
Which lineup would you prefer? Like the shaft or the head? Like,
I like the GT3
right,
but I want to try the GT2 as well ใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงฮะ so ไอตัวนี้ผมลองแล้วในสนามนะครับ
right.
Denali อันนี้ Denali Red เนี่ยนะครับก็ 60 กรัม 6.0 ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ไปลองในสนามนะครับคุณผู้ชมก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นก้านที่ดีเลยนะครับ จะรู้สึกได้ว่ามันอาจจะ ลอยเยอะหน่อย ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าโปรดอนปรับ Sure Fit Hosel ขนาดไหนนะฮะ แต่ก็จากที่ผมเจอในสนามตอนนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันตีง่ายแล้วมันก็ลอยง่าย
โอเค
จะเห็นได้นะโปรดอนนะว่าตัวนี้มัน flight มันสูงขึ้นทันทีเนาะ
ลอยง่ายขึ้นจริงๆครับ
ใช่ครับ ใช่
Good ball speed, good launch, center strike. เป็นอาจจะสูงนิดนึง เก็บแรงไว้ก่อนไหมครับอาจารย์
โอเค อันนี้ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่
โอเคครับ Denali Red ลองแล้ว มันก็เป็นก้านที่มัน it's the weakest of the bunch ใช่ไหมใช่ไหม
Exactly.
so ก้าน Denali Red เป็นก้านที่ค่อนข้างจะเป็นก้านที่อ่อนที่สุดของstock
ใช่ครับ
shaft 4 ตัวนะครับ ก็
ใช่ครับ
ลองแล้วไม่โดนนะครับคุณผู้ชมครับ หัวดีนักกอล์ฟนั้นไม่รู้ดีหรือเปล่า แต่ก้านก็ดีแต่อาจจะยังไม่ดีสำหรับผมนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้โปรดอนก็ จับให้ผมตีก็คือก้าน GP6X ของผมที่มากับ TSI นั่นนะครับ ดูซิว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมสามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับว่าถ้าจะซื้อตัว GT2 หรือ GT3 เนี่ย ตอนนี้ 32 เราไม่แน่ใจ loft จะเป็น 9 หรือ 10เนี่ยนะฮะยังไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ใจแน่ๆก็คือตัดทิ้งนะฮะ Denali Red กับ Tensei Blue ออกจาก list ได้เลยครับผมนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นอาจจะถูกใจแล้วก็ถูกจริตถูกโฉลกกับมันก็ได้นะครับ โอเค so ตอนนี้ก็คือ GT3 นะครับ This is my shaft นะครับ ก็คือ GP6X นั่นเองนะฮะ Alright อันนี้ผมว่าโปรดอนเขาแกล้งผมเขาใส่ D2 แน่เลยครับว่า เพราะว่ารู้สึกได้ครับเพราะมันเป็น D2 มันจะเป็น setting ที่ต่ำที่สุดแล้วก็เข้าซ้ายที่สุดนะครับคุณผู้ชม
ก็ไม่ต่ำนะครับ ก็ลอยอยู่นะครับ
อันนี้โอเคแล้วไม่เมื่อกี้ผม adapt อะไรนิดนึง
โอเค Good ball speed still.
โอเคซ้ายหน่อยแต่โอเค
ใช่ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเก็บแล้วแหละ
โอเค การเดิมพอแล้วนะครับ
โอเคโอเคโอเคครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะมาดูนะฮะว่าแล้วเชียร์ว่าโปรดอนเซตไว้ที่ D2 นะฮะ so ตอนนี้นะครับ พอมันเป็น GT3 องศา 9 แล้วเป็นก้านผมก็คือ GP6X ซึ่งผม control มันได้นะฮะนะโปรดอนนะ I think I hit, I mean good shots with this one ใช่ไหมใช่ไหมมันก็ดีเนาะแต่
Pretty decent, yeah.
I think what we're noticing is เวลาผมเมื่อกี้ผมแอบรู้แล้วแหละว่ามันน่าจะเป็น D2 แหละใช่ไหม It was a bit lower ใช่ไหม
Familiar ครับ
ผมก็เลยต้องพยายามที่จะตีให้มันขึ้นใช่ไหม I had to try to hit it up. I had to try to get it up basically ใช่ไหม โอเค ต่อไปนะครับโปรดอนก็ ผมขอแล้วกันนะ ก็คือโปรดอนให้ตี9ละอย่างที่เราได้ request ไปนะครับ เป็น GT2 องศา 9 โปรดอนก็ยังยืนยันนอนยันนะว่า A2 เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับผม We'll see about that นั่นนะครับ
ทำไม A2 ครับ
นั่นนะฮะทำไมฮะ
ก็อาจารย์คริสจะตี cut ๆหน่อยครับเราก็พยายามทำให้มันแบบ
ใช่ ไม่คัดมาก
ขืนไปหน่อยใช่ครับ
ใช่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 โอเค เข้าใจได้เข้าใจได้
ครับผม You can sure, well, you can get it up easily.
อันนี้อาจจะโด
บนมาหน่อย
นตรงข้างบนไปหน่อย มันก็เลยอาจจะลอยไปนิดนะฮะ แต่ก็เดินทางนะปดอนนะ
ก็หายไป 10 หลานะครับ
ก็ ใช่ครับ
ขยี้ขยี้กัน
ใช่ไหมฮะ ครับผม
<laughs> ครับ Alright, that sounds better. Still.
ครับ แต่นี่คือปัญหาของ GT2 ของผมนะฮะประดอนกับคุณผู้ชมก็คือ อันที่มัน the miss เนี่ยมันจะ spin นี่มันจะเป็น high spin shot ทันที
ใช่ครับ ถึงได้เลือก
นะ
loft 9ใน GT2 ครับ
หรือ loft 8ตอนแรกใช่ไหม
ขออภัย loft 8 ใน GT2 ใช่ครับ
ใช่ loft 8ใช่ไหม
<laughs> พูดผิดพูดผิด
ใช่นะครับ Yeah,
That's a good one. That's a good one.
so that's the GT2 that I know that's a bit spinny though หรือเปล่าวะ
ไม่น่าจะ spin เยอะขนาดนั้น แต่ก็โดนล่างด้วย อ้าว เยอะแล้ว
อ่าใช่
แต่ดูจาก flight มันไม่ได้แบบ glide ขึ้นไป
ครับ
ถูกไหมมันไปตามแบบ
มันก็ไปของมันอะนะฮะ
ใช่
So ประดอนครับ คืออันนี้ผม I think I have the answer about the model already ว่า GT3 อ่ะคือ is for me
Suits your eyes and everything is good.
นะ suits my eye, I can hit the ball ใช่ไหม
Right.
ใช่ไหม I don't think we need to try this any further ใช่
ใช่ครับ Let's go back to the best results and then we just tweak that a little bit, right?
ครับ ประดอน can we try the GT3 10
Can do.
นะครับ so ตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมครับ
ได้ครับ
ผมลอง GT2 มาครั้งที่แล้วในสนามกับเตแล้วก็นะฮะแล้วก็ลองมาอีกสองครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยัง confirm ได้ว่าพวกไม้ GT2 นะฮะหรือ TSR 2เนี่ยเป็นไม้ที่ดี
เดี๋ยวนะครับ
เป็นไม้ที่ตีง่าย แล้วก็ลอยง่ายนะครับ แต่ว่าผมเองไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มองหน้าตาลงไปแล้วก็แม้กระทั่ง feeling แล้วเนี่ยนะครับ ผม confirm ครับว่าวันนี้หัวที่ผมชอบและไม่ได้แค่ชอบอย่างเดียวแต่ว่าผลงานดีกว่าคือ GT3 แน่นอน ต่อไปคือเรามีคนถามว่าไม่มี GT4 แล้วครับอาจารย์ โอ้ย GT4 พอเถอะเอา 3 ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ GT4 has a tingy sound, more of a tingy sound than the GT3
All right. Doesn't suit your profile, right?
ใช่ ผมลองแล้ว GT4 มันหัวมันเล็กนะฮะ GT4 นะฮะแล้วก็เสียงมันจะปิ๊งปิ๊งกว่า หน้าตาและเสียง feeling มันอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่นั้น GT3 อ่ะคือใช่แน่ๆ แต่จะเป็น 9 หรือ 10 จะเป็นก้านไหนดูกันต่อไปครับ ตีไปตีมาหมดเวลาซะก่อนนะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า GT2 กับก้านต่างๆ บางตัวก็อาจจะเป็นไม้ที่ดี หัวที่ดีก้านที่ดี แต่ไม่เข้ากับผม ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าเป็น GT3 จะเป็นหัว 9 หรือจะเป็นองศา 10 แล้วจะเป็นก้านไหนสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อนะครับ